เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้เล่น พับจี นะครับ ก็เราก็จะมาเล่นในเกมที่มีชื่อว่า Yu-Gi-Oh! Forbidden Memory นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่เรียกว่าเก่ามากเลยนะครับ สำหรับคนยุค เก้าสิบ ยุค สองพัน ก็น่าจะรู้จักเกมนี้ดีนะครับ เป็นเกมที่มีในเครื่อง พี เอส วัน นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีให้เล่นในมือถือหรือ หรือว่าเล่นใน พี วัน ก็ได้นะครับ เล่นในคอมก็ได้ มันมี มันมีที่โหลดอยู่ โอเคครับ เราก็จะมารื้อฟื้นความหลัง ก่อนอื่นก็ หมดเรื่องวันนี้ผมจะไม่ ไม่ได้มาเล่นนะครับ จะเน้นไปที่การ duel กับ กับแต่ละคนว่าจะ drop ได้การ์ดอะไร มาถึงก็ลองสู้กับคนคนนี้ก่อนเลยนะครับ นี่ไคบะเซโตะนะครับ เป็นร่างสุดท้ายที่ถือว่าเขาเก่งมาก เขามี Blue Eye Ultimate Dragon ไว้ครอบครองแล้วก็ Gate Guardian นะครับ พลังโจมตีนี่ถือว่าร้ายกาจ มาดูการ์ดจัดการ์ดของผมดีกว่า โอเคครับ เราก็เรียกว่าใส่เด็กเพิ่มพลังเข้าไปนะครับ หลักๆก็การ์ดที่จะที่จะปั๊มพลังเอาชนะ Blue Eye Ultimate Dragon ก็จะมีสองใบนะครับ มี Skull Knight กับ โซอา ซึ่งเวลาต่อสู้อ่ะ Blue Eye Ultimate Dragon มันจะเป็นธาตุแสงใช่ไหม เราก็ต้องเลือกธาตุนี้ครับ ธาตุ Mercury Mercury ก็จะชนะแสง โอเค ไปเลยครับ มาดูซิว่าตาแรกจั่วได้การ์ดอะไร ไอ้ยะ มี Meteor Dragon กับ กับอะไรเอ่ย Red Eye Black Dragon ครับ ถ้าผสมกันก็จะเป็น Meteor Black Dragon แล้วก็ใส่ Megamorph ไปครับ เพิ่มพลังอีกพันหนึ่งก็จะเป็น สี่พันห้าร้อย อ่า เท่านี้พลังก็เท่ากันละ ไป ต่อไปก็เลือกธาตุ เลือก เลือกธาตุอะไรดี เลือกแสงดีกว่า จะได้ชนะความมืด มาดูซิว่าฝ่ายตรงข้ามลงอะไร ถ้าเขาไม่ตีเราก็น่าจะเป็น น่ะ ธาตุแสงน่าจะเป็น Blue Eye น่าจะเป็น Dragon โอเคครับ เราก็ปั๊มพลังเข้าไปเลยครับ มีทั้งลูกแก้วมังกรกับ Megamorph ปั๊มเข้าไป ห้าพันห้าร้อย หกพัน หกพันห้าร้อย ไปแล้ว มาเลยครับ เปิดมา นั่นไงใช่ Blue Eye Ultimate Dragon หลังๆนี่จะเดาการ์ดศัตรูได้ค่อนข้างง่ายนะ แค่รู้ว่าเป็นธาตุอะไรเราก็เดาออกแล้ว ข้าขอไล่เมเทโอแบ็กดากอนสู่สนาม นี่ Blue Eye Ultimate Dragon การ์ดที่มีพลังมากที่สุดนะครับ แต่ต้อง เมื่อก่อนในการเรียกมันจะค่อนข้างลำบากนะ ต้องเขาเรียกว่าไง ต้องมี Blue Eye White Dragon สามใบในสนามอะแล้วค่อยอัญเชิญ แต่อันนี้มัน แต่ถ้าในเกมนี่มันจะเรียกการ์ดอะไรได้เลยนะ เรียบร้อย ไป กดใน ในเกมการ์ดยูกิกับ ใน ในนี้มันจะต่างกันนะ ค่อนข้างต่าง อันนี้คือเรา ไม่ต้อง เขาเรียกว่าไม่ต้องสังเวย การ์ดที่มีพลัง การ์ดที่มีดาวมากกว่าสี่ดาวขึ้นไป ไม่ต้องสังเวย เรียกมาได้เลย แล้วก็ตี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  ไปครับ จบ turn การ์ดอะไรนะ อ่า ส่งมาเป็นเครื่องสังเวย Blue Eye Ultimate Dragon ใบที่สอง ผมขอข้ามไม่ดูฉากเลยกัน ตบไป ลบไป สองพัน life point เหลือ ห้าร้อย อือ คราวนี้ไม่ตีก็ โอเค อันนี้ซ่อนไว้ก่อน อันนี้น่าจะเป็น Blue Eye พลังโจมตี สามพัน Blue Eye ธรรมดา ถูกด้วย ชนะครับ มาดูซิว่าได้การ์ดอะไร Blue Eye Blue Eye ไม่ได้ครับ เป็น ราชาแห่งความมืด King of Yami Makai หน้าตาเขาจะประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูรูปนะครับ ต่อไปตาที่สอง ตาที่สองสู้กับใครดี โอเค ลองสู้กับไคบะ แบบ H-Tech ดีกว่า นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูยามิมาไค ประมาณนี้ อันนี้ถ้าเราสู้กับไคบะก็เน้นไปที่การ์ดกับดักนะครับ เพราะว่า เขาจะใช้การ์ดไวรัส กับการ์ด Thunderbolt ค่อนข้างบ่อย มาจัดเซตเอาการ์ดกับดักมา เทคนิคก็คือให้ฝ่ายตรงข้ามผสมการ์ดจนการ์ดหมดกองก่อนนะครับ ถ้ามีการ์ดกับดักก็จะช่วยให้ เราไม่โดนโจมตีได้ง่ายขึ้น เอาอะไรดี แท็บโฮเฟกแท็ก การ์ดกับดักค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวเคลียร์การ์ดก่อน เลือกไม่ถูกเอาอะไรดี ไวโอเลตคริสตัล เอาเก็บไปก่อน โอ้ย กดผิด อันนี้ระเบิดกับดักระเบิด คืออันนี้ศัตรูที่ตีมาก็จะถูกทำลายทันทีนะครับ ส่วนอันนี้หลุมบ่อน้ำกรด ศัตรูที่มีพลังต่ำกว่า สามพัน ลงมาจะถูกจัดการนะครับ ถ้ามากกว่า สามพัน กับดักนี้มันจะไม่ทำงาน ตอนนี้กับดักก็ห้าใบละ บีดแฟง บีดแฟงเอาเก็บไป ใส่เมกามอฟ กับดักก็ค่อนข้างโอเคเยอะอยู่ ใส่อะไรไปอีกดี เฟกแท็บ กับดักปลอม โอเค เท่านี้ก็ ลองเล่นดูครับ การ์ดที่ผมอยากได้คือการ์ดไวรัสนะ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า เอาละ มาถึงก็ต้องส่ง ส่งอะไรไปดี ส่งบูอายไปเลยแล้วกัน ตั้งโจมตีแบบนี้แหละ อ่า ศัตรูผสมการ์ดก่อน เป็นกาวาส เทพอสูร และเทพอสูรก็ต้องตาย นั่นแล้ว แม่นแล้ว ดีมาก เราก็วางกับดักไป โอเค อันนี้เป็นการเล่นทำให้ได้แบบ S-Tech นะครับ ไล่มาเราก็ไม่ตี ไม่เอาเดี๋ยวเอาแบ็กแมจิกเชียนลง แล้วก็ปล่อยผ่านครับ อ่า ไม่ตี ให้เขาผสมการ์ด จนการ์ดเขาหมดกองเอง อันนี้อะไรเอ่ย เนก อ่า การ์ดกับดักทำงาน บ้องเท่งซะ กิมริปเปอร์ เอาอะไรดีเอ่ย เอาทวินเฮดทันเดอร์ตั้งป้องกัน จบครับ โอ้ยอีกนานเนี่ย สามสิบ ยี่สิบกว่าเธอ ยี่สิบกว่าตามั้ง อืม หมอบการ์ดหนึ่งใบ จบ turn การ์ดไวรัส เอาไม่ใช่การ์ดไวรัส การ์ดโซ่ตัวแห่งความมืด ลบพลังไป โอ้ ตายครับ โอเค พลังลบไปตั้งพันหนึ่งเนี่ย ก็ต้องปั๊ม ปั๊มพลังกลับมาให้เหมือนเดิม แล้วก็ปล่อยผ่านเลยครับ อ่ะ ปล่อยผ่าน ดาบผนึกแห่งแสง มีของอะไรปล่อยมาให้หมด หมอบการ์ดหนึ่งใบ จบ turn โอ้ยไวรัส โดนไปละสองพัน เอื้อ ยอมเจ็บตัว น่าจะ เราน่าจะแพ้เองอะมั้ง แบบนี้ ลงโซอาไป ตั้งโจมตี จบ turn ไวรัสใช้ไปแล้วสองใบนะ เอ้ย ใช้ไปแล้วใบหนึ่ง ก็เหลืออีก เหลืออีกสองใบ ตาย กิมสันซันเบิร์ด ลงอะไรต่อดี เอาแบ็กแมจิเชียนลง เอ้ยไม่เอาเนี่ย นี่ลง ทวินเฮด จบ turn ไวรัส ไม่ใช่นี่หว่า ดาร์คโฮ ดูทุกสิ่ง ดูทุกอย่าง ก็ดีเหมือนกัน เราจะได้ไม่เสีย life ดาร์คแมจิเชียนลง ตั้งโจมตีแล้วจบ turn การ์ดอะไรวะ ตั้งป้องกัน ไป ผสมการ์ดไป ให้หมดกองเร็วๆ ไม่ผสมว่ะ ตีไปเลยละกันใบหนึ่ง ไอ้ยา โลกพันปีครับ ควีนเบิร์ด อะไรเอ่ย อ้อ บูอาย ได้เวลาจัดการบูอายละ ลงเมเทโอตั้งป้องกัน ไอตัวนี้แพ้สกูไนท์นะครับ แพ้ทางธาตุ จบ turn บ่อน้ำกรด จบ turn ไม่ผสมการ์ดเลยฮะ น่าจะนาน น่าจะนาน อ่า กับดักทำงาน นักรบแห่งแสงนี่หว่า เทพสงคราม Battle King ออเรียน เอาไงดี จบ turn ก่อน มาครึ่งทางแล้ว ต้องให้จบครับ กับดักทำงาน ระเบิด ตูม ตาย ผสมเลยดีกว่า Red Eye ตีโล่ให้แตกซะ ไป ตีโล่ให้แตก โล่พันปี อะไร คามินาริ แอทแทก เทพสายฟ้า จบ turn เฮ้ย ผสมแล้ว คิมสันซันเบิร์ด ไม่ใช่ เต่านี่หว่า จบ turn อ่า ผสมการ์ดแล้ว ได้อะไร เนโคแกล ผู้หญิงผสมกับอสุสัตว์ป่าก็จะได้เนโคแกลนะครับ โอเค การ์ดผู้หญิงผสมพลังได้เต็มที่มากสุดก็จะเป็น แม่มดทะเลทรายนะครับ การ์ดเต็มสนามแล้วเนี่ย Ripper of Card ยมทูตนี่หว่า จบ turn เหลืออีกสิบกว่าตา เราก็จะชนะครับ ใจเย็นๆ อดทนไว้ เพื่อลุ้นว่าเราจะได้การ์ดอะไร Fake Trap วางไปเลยครับ จบ turn ผสมการ์ดแล้ว ได้อะไร Metal Fist ตั้งป้องกัน Metal Fist ตั้งป้องกัน เอา Skull Knight มาตั้งป้องกันเล่นด้วย จบ turn ไม่ยักประสบการณ์แฮะ โซอาตีเลย ไม่ดูฉากไม่ดูฉากกดข้ามก่อน ต้องระวังนะอย่าให้ฝ่ายตรงข้ามมีการในสนามมากเกินไป เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใช้ Thunderbolt แล้วโจมตีสวนกลับเราก็จะตายนะครับ ตายในตาเดียว กับดักปลอม ลงเลยดีการ์ดเต็มละ ลงนี่ละกัน โซอา ตีเข้าไป วิงอีเกิลเหรอ จัดไป การ์ดในกองฝ่ายตรงข้ามเหลือแปดใบแล้วนะครับ อีกไม่นาน ลูกแก้วมังกร เพิ่มพลังให้กับเมเทโอซะ ห้าร้อยหน่วยเป็น สี่พัน ตีเมทัลฟิตไปเลย จบ turn การ์ดอะไรเอ่ย Spirit of Mountain พูดภูเขานี่หว่า Life Point มีเหลืออยู่น้อยอันตราย เหลือหกใบแล้วครับ ใจเย็นๆ ชัยชนะอยู่ใกล้แค่เอื้อม Dark Energy เพิ่มพลังให้กับเผ่าปีศาจ ไปเลยโซอา สามพันหนึ่ง จบ turn Red Eye Red Eye ใส่นี่ไปเลยดีกว่า นี่ทับ Skull Knight ไปเลยครับ ตีเข้าไป ซานกิ ซามูไร เหลือสี่ใบแล้วครับ เมเทโอ พอดีเลยครับ ได้ เมเทโอ แบ็กดากอน ตัวที่สอง ตีให้หมด เหลือไว้ใบเดียว ให้มันทำการผสมการ์ดครับ ไม่ผสม ต้องบอกว่าการได้การ์ดดีๆนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ต้องเรียกว่าใช้ความอดทนนะ เกมนี้สามารถจบเกมได้นะ โดยที่ไม่ต้องใช้สูตรโกงก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องคอยสะสมวัตถุดิบดีๆ ยิ่งได้วัตถุดิบดียิ่งเมื่อไหร่ก็จะยิ่งเล่นง่ายมากขึ้นเท่านั้นครับ โดยเฉพาะ การทำให้จบรอบแรกให้ได้ เราจะได้สู้กับ ศัตรูทุกคนนะ เพื่อเอาการ์ดดีๆ ปั๊มพลังไป เหลือสองตาละ มั่นใจแล้วเราชนะแน่ การ์ดฝ่ายตรงข้ามเหลือหนึ่งใบ เราห้าใบ การ์ดประสาทแสงเพิ่มพลังให้กับ monster ทุกประเภท ไม่จำกัดนะครับ มารีนบีส โอเค จบตานี้ตาเราก็จะชนะครับ มาลุ้นดวงกันว่าได้การ์ดอะไร บ่อน้ำกรด ผมจะบอกเทคนิคสุดท้ายแล้วกัน กับดักบ่อน้ำกรดผสมกับ Dark Energy กลายเป็น Dark Hole นะครับ เราคอยดูให้ดี ฟิง ดูทุกอย่าง โล่งทั้งสนามครับ จบ turn ชนะแล้ว ฝ่ายตรงข้ามการ์ดหมดกองก่อน ได้การ์ดอะไร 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 Fake Trap โอ้โห Fake Trap เรามีแล้วอ่ะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย